จะเลือกอะไรระหว่างหนึ่งสองสาม
ไปครับเอาสองเลยอย่างแรก
โอ้โหของโหดแล้วเนี่ยหนึ่งสองสาม
เอาสองเหมือนเดิม
อืมเอามันกูเลยเฮีย
เอาหนึ่งอะเปลี่ยนเปลี่ยน
หนึ่งหนึ่งอะ
เอาสาม
สามใช่ไหมอ่าสาม
ใช่กลับมาสองอีกรอบหนึ่ง
สองอีกรอบหนึ่งอุ้ย
เอาสองอีกรอบหนึ่ง
อุ้ยสองอะ
เอาสาม
สาม
อ่ะอันอันนี้อะไร
เอ item เสริม
อันท้ายยัง
ยังยังยังเหลืออีกสองอัน
อ๋อเอาเอาเอาสองเอาสอง
อ่าสองอุ้ยดีอยู่อันนี้ม็อบม็อบ
อ่ะเอาสองเหมือนกันเอาสองเหมือนกันเอาสองเหมือนกัน
สองอ่าสองอันนี้อันอันท้ายละอ
ฮะอันันี้อันท้ายเหรอเอาสองอีกอันนะสองอ่ะ
นท้ายอันท้ายใช่ใช่ สองโอเค let's go โอเคบอสและนี่คือของที่มึงได้ของโคตรโกงอ่ะ
ไหนอุ้ยเชี่ยอาวุธยังโกงอ่ะอันเนี้ย
จริงอันนี้ของโกงอ่ะอันนี้ปืนนี่
มาครับเกราะเกราะ อุ้ย
นี่มี
ทำไมอาหารกูมีชิ้นเดียวล่ะครับ
โอ้
อ่าน้ำยา
ให้ชิ้นเดียวแหละ
โอเค
อันนี้ลูกกระสุนลองลองลองยิงดูดิว่ายิงได้ไหม
กระสุนโอเค โอเค reload ได้อยู่
โอเค
มันเป็นลูกซองเหรอเนี่ย
ใช่แล้วและตัวที่มึงต้องสู้ก็คือ creeper ร้อยตัว
ไหน creeper ก็ง่ายเด้
ง่ายเหรอนี่
โอ้โห
โอ้โห
พ่อมึง creeper ประเทศไหนเนี่ย
creeper mutant ไงเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวยังแยกร่างได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยยังไม่ได้ตีเลย